หลังจากห่างหายไปหลายปีเนี่ยจะมีความพิเศษอะไรบ้าง
มันห่างไปกี่ปีนะครับครั้งที่แล้ว
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีอ๋อครับ ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับทางพอชก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ แถลงข่าวการจัดงานวิถีพลังไทยครั้งที่สามซึ่งครั้งนี้ก็ห่างจากครั้งที่แล้วก็ประมาณสิบกว่าปีครับ ในส่วนนี้เป็นงานที่จะมีความสำคัญมากเลยนะครับก็เพราะว่าเป็นงานที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องชุมชนทั่วไทยเป็นพระเอกแล้วก็มาเจอกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนำเสนอแนะโครงการต่างๆรวมไปถึง ขอเสนอ ข้อแนะนำเชิงนโยบายกับทางรัฐบาลว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแปลงวิธีการพัฒนาประเทศเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรจากมุมมองของพี่น้องประชาชน ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมอยากเรียนนิดนึงครับว่าในฐานะที่ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์การพัฒนาเนี่ยก็ได้ทำงานพัฒนาประเทศมาเป็นเวลาหลายสิบปีความจริงจะสามสิบปีละแล้วสิ่งที่พบเห็นก็คือว่ายิ่งพัฒนาชุมชนยิ่งอ่อนแอ ยิ่งพัฒนาประชาชนยิ่งเป็นหนี้สูญเสียที่ดินทำกินป่าไม้เสื่อมโทรมแหล่งน้ำหดหายไปรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาที่ทำให้เราเนี่ยนับวันก็ยิ่งจะ สารวันเตี้ยลง ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลจากการพัฒนาในรูปแบบเดิมๆครับก็คือว่าเน้นจากข้างบนลงข้างล่างเน้นเมืองใหญ่เน้นอุตสาหกรรมเน้นเจ้าสัวเน้นเงินทุนแต่ว่าไม่เน้นพี่น้องประชาชน แต่ที่น่าสนใจที่สุดคืออะไรรู้เปล่าครับว่าจากการที่เราทำงานมาเกือบยี่สิบห้าปีของพอชเนี่ยเราพบว่าการทำงานกับพี่น้องประชาชนคือความหวังสิ่งที่เป็นไปไม่ได้กับเป็นไปได้หลากหลายโครงการเช่นโครงการที่เราพบขณะนี้ก็คือโครงการคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรซึ่งยากที่จะเปลี่ยนแปลงให้คลองที่ สกปรกเต็มไปด้วยแหล่งสลัมเนี่ยกลายเป็นพื้นที่การพัฒนาที่ทุกทุกคนมาดูแม้กระทั่งต่างชาติก็ขอมาดูงานรวมไปถึงเรื่องของการทำป่าชุมชนโครงการสัจจะออมทรัพย์โครงการสวัสดิการชุมชนและโครงการบ้านมั่นคงของเราทั่วประเทศไทยที่ดำเนินการทั้งหมดนี้ครับเป็นโครงการพัฒนาตามแนวทางใหม่ก็คือการเข้มแข็งจากฐานราก strength from bottom ก็คือจากพี่น้องขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นก็จะสามารถทำได้โดยไม่ต้องรอใครพลังอยู่ที่มือของเขาอยู่แล้วบางพื้นที่นะครับเก็บออมได้หลายสิบล้านบาทด้วยตนเองไม่ต้องรอเงินล้านจากใครแล้วก็ขณะเดียวกันก็สามารถจัดการปัญหาหนี้นอกระบบจัดการเรื่องของน้ำชุมชนปุ๋ยชุมชน วิสาหกิจชุมชน การออมชุมชนแล้วทำให้เกิดความเข้มแข็งที่ผุดขึ้นมาในพื้นที่ต่างๆทั่วไทย งานวิถีพลังไทยครับเป็นงานที่เรานัดหมายมาเจอกัน จากที่ผู้นำชุมชนของเรานะครับเดี๋ยวจะได้คุยกับเขา ผู้นำชุมชนของเราก็แยกย้ายทำงานในแต่ในแต่ละพื้นที่แต่งานวิถีพลังไทยคือการนัดเจอกันที่ทุกคนจะมาเติมไฟให้ซึ่งกันและกันมาโหมไฟของการพัฒนาโหมความเชื่อมั่นว่าเราทำได้แล้วเราได้ทำมาแล้วแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันรวมพลังของพี่น้องประชาชนแล้วก็หมุนวนล้อของการพัฒนาในรูปแบบใหม่ที่มาจากข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นต้นแบบให้กับทุกพื้นที่ทั่วไทยและผมมั่นใจนะครับอีกไม่นานเราก็จะเป็น ที่กล่าวขวัญของทั่วโลกว่าประเทศไทยทำได้และเป็นต้นแบบให้กับทุกคนต่อไปครับ เชิญเชิญท่านผอเล่าครับ
ผอครับช่วยอธิบายรายละเอียดงาน
มองไปที่ไหนก็เห็นแต่ความน่ากังวลใจ แล้วก็ความขมุกขมัว ถ้าท่านมองหาความหวังของการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย ก็อยากจะเชิญมาที่งานนี้ครับ ท่านจะเห็นว่าเราสามารถทำได้ ป่าที่เป็นป่าหัวโล้น พี่น้องประชาชนก็รวมพลังกันขึ้นมากลายทำให้กลายเป็นป่าชุมชน หนี้นอกระบบที่กดขี่พี่น้องประชาชน เราก็เก็บออมร่วมกัน แล้วก็สามารถกำจัดหนี้นอกระบบออกจากชุมชนของเราได้ ที่ดินที่เคยหลุดมือ เราก็สามารถรักษาที่ดินของเราไว้ หลายคนไม่เคยมีบ้าน ก็สามารถมีบ้านมั่นคงผ่านโครงการของเราได้ รวมไปถึงเรื่องของการจัดสวัสดิการต่างๆ ที่หลายคนก็ไม่รู้จะอยู่ชีวิตอย่างไร หลวงจัดให้ไม่ได้ เราก็สามารถจัดเองได้ ทั้งหมดมันคือความหวังของเรา แล้วงานนี้ครับ ชื่อพลังองค์กรชุมชนเปลี่ยนประเทศไทย เพราะเราเชื่อมั่นว่าถ้าเรามีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง องค์กรชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ย มันจะคือความหวังใหม่ คือพลังใหม่ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไทย โดยที่ไม่ต้องรอใครแล้วทุกอย่างอยู่ภายใต้มือของเรา ขอบคุณครับ